กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดามีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดก็จะพามาสรุปแนวทางนะคะ เม็ดเดียวนะคะ ชุดหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เดี๋ยวจะพามาสรุปก่อนเนาะ และใบน้อยของเรามาใหม่นะคะเราสรุปก่อนนะคะ อันนี้คือแอดมินพาสรุปก่อนนะพี่น้องค่ะ สรุปนะ แนวทางเข้านะคะโอ้ยเจ็ดเนาะ มาแต่เจ็ดหนึ่ง เฉพาะกิจนะคะ ส่วนใบน้อยของเรานะคะใบน้อยไม่หลุดนะใบน้อย ใบน้อยแอดมินให้อยู่นะคะใบน้อยก็จะมาหนึ่งสอง หนึ่งเจ็ดนะคะ สองหนึ่งเจ็ด มาอยู่สองคู่นะคะใบน้อยนะ สำหรับวันนี้นะคะ วันนี้แอดมินให้เด่นไปที่สี่นะแอดมินชอบสี่นะคะ แอดมินชอบสี่นะคะแอดมินก็จะให้เด่นไปที่สี่กับศูนย์นะ แต่แอดมินจะสีแขวไปที่สี่นะคะ ก็จะมี สี่ศูนย์นะคะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นสี่ศูนย์ สี่สาม สี่เก้า สี่สอง สี่ห้านะคะ สำหรับใบน้อยนะคะ นี่จดไว้นะคะพี่น้องจดไว้แคปไว้นะคะเดี๋ยวแอดมินจะให้ใบน้อยนะคะ อันนี้ใบน้อยของเรานะคะใบน้อยนำโชคนะ ถ้าใครยังไม่ได้จดไว้จดไว้แคปไว้นะคะ เห็นไหมพี่น้องคงไม่เห็นนะคะน่าจะจดแล้วนะคะ สำหรับใครนะคะอยากเข้าห้อง S O D A S A นะคะ แปดแปดศูนย์ห้านะคะ เก้าเก้าดอเด็กนะคะ ก่อนออกไปนะคะก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า